ว้าว ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆทุกคน Hi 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 hello โอเค นะครับ วันนี้เราก็มีของเล่นชิ้นใหม่มาแนะนำให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ทุกคนนี่เป็น ลิงถือกล้วย ยี่สามารถตีลังกาได้ด้วยนะทุกคน นี่ เห็นเขาบอกว่ามันสามารถตีลังกา เราสามารถปรบมือให้มันตีลังกาได้ด้วยนะนี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย นี่สวิตช์เปิดปิดอยู่สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนี่นะ โอ้เอาแล้วแล้วเริ่มแล้ว โอ้โหโอ้ตีลังกาด้วย เย้ เดี๋ยวพอมันหยุดเราก็สามารถปรบมือ แล้วก็ให้มันตีลังกาต่อนะครับ โอ้โห น่าสนุกมากเลย เอ๊หยุดแล้ว เดี๋ยวเราจะปบนะครับ ดูนะ นี่เริ่มแล้ว เดี๋ยวส่งหมา เดี๋ยวส่งเจ้าสุนัขจิ้งจอก วิ่งด้วยเป็นเพื่อน ไปนู่นแล้วเจ้าลิง ไปตามเจ้าลิงมาหน่อยดิ มานี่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  โอเคทุกคนเดี๋ยวลองใหม่นะ นี่เริ่มแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆแค่ปรบมือนะครับ เจ้าลิงน้อยลิงจ๋อของเราก็ตีลังกาแล้วนะครับ โอ้น่ารักจังเลย น่ารักมากเลยทุกคน โย่ เอาพี่หมาพี่หมา พี่หมาไปวิ่งอะไร เอาอีกรอบนึงนะครับ นี่เริ่มแล้ว สุดยอดจริงๆโอเคทุกคน วันนี้พอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย